สวัสดีค่ะอาจารย์ดิฉันชื่อนางสาวJULAMANEE ทยสบทนะคะ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สาขาวิชาออกแบบแฟชั่นผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ นี่เราจะมาสาธิตวิธีการวัดตัวเบื้องต้นกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะมีก็คือ 1 สายวัด 2 เชือก เพื่อเอาไว้ผูกหาเส้นคอดของเอวนะคะ พอเราได้ตำแหน่งเอวมาเราจะเริ่มวัดจาก รอบตัว เช่น รอบคอ รอบอก รอบเอว สะโพกบนและสะโพกล่างค่ะ เราจะเริ่มจากการวัดรอบคอกันเลยค่ะ รอบคอก็คือ วัดวนที่รอบคอพอดี และเอานิ้วสอดลงไปเพื่อให้ความหลวมกับคอค่ะ รอบคอจะได้ 34 นะคะ แล้วเราก็จะวัดรอบอกค่ะ รอบอกคือ 86 ครึ่ง ถ้าเป็นหน่วยเซนติเมตร ถ้าวัดได้เท่าไหนคือให้กำหนดเท่านั้นนะคะ ห้ามบวกเพิ่มหรือว่าลดลงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้แพทเทิร์นหรือการใส่ชุดของลูกค้าคลาดเคลื่อนค่ะ รอบเอวคือ 70 ค่ะ และเราจะเริ่มวัดจากรอบสะโพกล่างก่อนแล้วถึงจะหารอบสะโพกบนได้ค่ะ โดยวิธีการนะคะ เราจะ วัดรอบสะโพกล่างที่ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดค่ะ และเราจะมาร์กจุดไว้ แบบนี้นะคะ และเราจะวัดจากตรงเส้นเอวลงมาหาสะโพกล่างค่ะ จากนั้นหารครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราจะ มาร์กจุดสะโพกบนไว้ และเราจะวัดรอบสะโพกบนค่ะ หลังจากนั้นเราจะวัดรอบสะโพกล่างค่ะ โดยวิธีการวัดรอบสะโพกล่างนะคะ เราต้องขยับสายให้มีความหลวมเพื่อให้ลูกค้าสามารถสวมชุดถอดเข้าออกได้ง่ายค่ะ และสะดวกต่อการนั่งของลูกค้าด้วยค่ะ พอเราวัดรอบคอรอบอกรอบเอวรอบสะโพกเสร็จเราจะมาวัดชิ้นหน้านะคะก็คือหน้าลำตัวของลูกค้า เริ่มจากการวัดความยาวหน้าค่ะวัดจากปุ่มคอลงมาหาเส้นที่เรามัดเชือกไว้นั่นคือจุดเอวของเขานะคะ หลังจากนั้นเราจะวัดบ่าหน้าค่ะ เมื่อเราวัดบ่าหน้าเสร็จแล้วเราจะวัดความห่างของหน้าอกนะคะ และความสูงของอกค่ะ หลังจากนั้นเราจะวัดความยาวของกระโปรงหรือกางเกงที่ลูกค้าจะใส่นะคะโดยวัดจากเอวนะคะลงมาตามจุดที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะถ้าลูกค้าต้องการความยาวของอกเราก็จะวัดตรงอก เราก็จะวัดตรงถึงเข่าค่ะ เมื่อเราวัดเสร็จแล้วเราก็จะไปวัดชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังก็จะวัดไหล่กว้างค่ะ ไหล่กว้างจะเริ่มจากปุ่มไหล่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งผ่านตรงคอและไปหาปุ่มไหล่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เมื่อหลังจากที่เราวัดไหล่กว้างเสร็จเราจะวัดความยาวหลังโดยเริ่มจากปุ่มคอลงมาหาเส้นเอวที่เราได้มัดเชือกไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะวัดบ่าหลังค่ะ หลังจากนั้นพอเราวัดชิ้นหลังเสร็จเราจะมาวัดรอบวงแขนกันค่ะ เราจะ บวกเผื่อเข้าไปหน่อยเพื่อให้ลูกค้าสามารถขยับวงแขนและถามลูกค้าว่าใส่ระดับนี้กำลังพอดีไหม และเราก็จะวัดต้นแขนด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราจะวัดข้อมือของลูกค้าค่ะ โดยวิธีการวัดข้อมือนะคะ เราจะไม่วัดพอดีแบบนี้ค่ะ เราจะวัดบวก เพิ่มเพื่อให้ลูกค้าสามารถสอดมือเข้ามาในแขนของเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่บวกมือไปแล้วจะเป็นตำแหน่งที่เป็นข้อมือในชุดของเรานะคะ หลังจากนั้นเราจะวัดความยาวแขนค่ะโดยให้ลูกค้างอศอกเล็กน้อยค่ะ และเราจะวัดจากหัวแขนนะคะลงมา ถึงข้อศอกและจากข้อศอกต่อไปหาความยาวของแขนที่ต้องการค่ะ การวัดตัวเบื้องต้นจะมี วิธีการทำประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้แบบตัดหรือว่า pattern ตรงไหนเพิ่มเติม ก็วัดตามแบบที่ลูกค้าต้องการค่ะ เช่น ปกอยากได้คอ V อยากได้คอกว้างขนาดไหนค่ะ อันนั้นขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการแบบไหน และเราจะวัดแล้วก็ลงตาม pattern ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ